ช้างเลยแม่
สวัสดีครับเอลิครับ
สวัสดีครับ
มาอะไรครับ
กินหมูเซ็ต
มาทานสเต็กกันค่ะ ตอนเย็นๆ อากาศดีๆค่ะ
ตาม
อะไรครับ
แม่ครับไป
อ๋อ
ไหนหมูกับเขากัน
ระหว่างที่รอสเต็ก มาส่องผู้ชายค่ะ นี่มีฟุตบอลเต็มเลยตรงนี้ เออ
แล้วก็เล่นกีฬาสีนะลูก
ไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์ลูกบอล
ไม่ฝั่งนี้
ลูกบอลลูก
แต่ว่ามันเป็นระบบ
ระหว่างรอสเต็กนะคะ เด็กๆมาเดินเล่นกันค่ะ
เจ้าคุณตำรวจอยู่นะ
ลมเย็นๆอากาศดีมากเลย ไม่ร้อน ระวังลื่นนะเอริก เป็นสระบัว สระบัวสีขาว ดูดิ แล้วเราเก็บฝักบัวกินเขาจะว่าไหม เอ้า น้องหมาลงไปทำอะไรอ่ะ อ๋อลงไปกินน้ำ
เก็บว่า
เขาลงไปกินน้ำ อุ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วก็จะกัดเราไหมอ่ะโอ้ย ไปแล้วจ้า เป็นสระบัวข้างกับสนามฟุตบอลค่ะ นี่สนามฟุตบอลอยู่นี่ แล้วตรงนั้นก็เป็นหอประชุม เอริก เอริก มันมีทางเดินลูก <laughs>
ไม่ต้องหรอก
อ๋ออยากผจญภัยเหรอ อยากผจญภัย
แต่หนูใส่รองเท้าไม่ค่อยโอเคนะหนูทีนี้ใส่รองเท้ากีฬามาจะดีกว่า ได้เลยหนู
รับอากาศบริสุทธิ์เย็นๆค่ะ
มันมีมดแดงตัวใหญ่ที่ใส่รองเท้ากีฬามาก็ดี
ไหนไหนมีมดแดงเหรอ
มีมดแดงระวัง นะต้องถือไม้แล้ว ถือไม้ไปต่อสู้แล้ว
ฮะ จะไปต่อสู้กับมดแดงเนี่ยนะ ไม่ต้องลูกไม่ต้อง
แม่ลุงนี้เราเอามาหรืออะไรมาเก็บผักบัวกินดีกว่า
เรามากินสเต็กกันไม่ใช่เหรอลูก
ที่แม่
<laughs>
ก็ที่แม่ขับไงเก็บฝักบัวกินไปด้วยที่จริงก็มีฝักบัวอยู่นู่นนะแม่
มันเอื้อมไม่ถึง มันเอื้อมไม่ถึงลูกก็คือมัน
เราต้อง
ต้องโดนน้ำอ่ะ เอลิกครับ ไปลูกปะกลับ
ไม่เอาอยากใช้ช่วงเวลาอีกแป๊บ
อยากจะใช้ช่วงเวลานี้อีกแป๊บหนึ่งโอ้โห ไปครับ สเต็กเราน่าจะได้แล้วมั้ง เดินแค่นี้เหนื่อยแล้วเหรอ
ได้แล้วนี่ไง
แต่ยังไม่เหนื่อยครับ
โอเคอ่ะกินข้าวแล้วกินข้าวละ
อ่ะมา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 
แต่ยังไม่เหนื่อยแม่
อย่าเผาเล่นอย่าเผาเล่นครบแล้วครบแล้ว
ไปลุย โอ้โหมันต้องเบอร์นั้นเลยเหรอเอริกอากินครับ อิ่มกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินไปถามร้านปลาเผาตรงนู้นค่ะ ว่าเขาขายอะไรมั่ง เป็นสนามฟุตบอลเก่าค่ะ เอ้าล้มลุกลุกครับ เฮ้ยไม่นอนไม่นอน เอริกไม่นอนลูก ลุกลุกลุก
เราวิ่งเล่นแต่เราไม่ได้หยิบบอลมา
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นร้านเมี่ยงปลาเผากับจิ้มจุ่มเดี๋ยววันหลังเรามากินกัน กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เด็กๆก็ขอมาปล่อยพลังต่อด้วยการปั่นจักรยาน
จะล็อกประตูบ้านทำไม
ปั่นจักรยานเล่นรอบๆหมู่บ้านค่ะ
แล้วไฟในบ้านไม่ปิดเหรอ
ไม่ค่ะ เอริกถนนดีๆมีจะขึ้นทำไมเหรอลูก ไม่เอานะ ปั่นตกนะ หัวทิ่มเลยนะ ลงครับลงครับ ดูทำ อันตรายอุ้ย
คว่ำลงมาเหรอ
มันจะตกนะ
ไม่โจ
ถนนกว้างๆเนี่ย ถนนดีๆไม่ปั่นนะลูก จะขึ้นมาปั่นข้างบนทำไม มันอันตราย โอ้ยเนาะ
รถไฟถึงหน้าผมว่า
พรุ่งนี้มีเรียนนะเข้าบ้านได้แล้วลูก ต้องตื่นแต่เช้า ไม่เงียบกันอย่างเงี้ย ไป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 
นี่อย่าขึ้น
พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเดี๋ยว
ยังไม่ได้สนุกเลย
ไปไปไปครับ
ยังไม่ทำอะไรเลย ยังเลย
bye bye ค่ะ
ยังไม่บายบายค่ะ
อ้าว ยังไม่ bye bye เหรอ
ยัง
bye bye แล้ว
ไม่เอา
อ้าว ดูคลิปจบแล้วยังไงครับ ยังไงครับ
อยากถ่ายต่อ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอ้ยกด
อยากถ่ายต่ออยากถ่าย อยากถ่ายต่อ
Subscribe กด Subscribe ให้กับเด็กๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ